สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน เรามาดูกันครับว่าเหรียญปีพศนี้ราคาตอนนี้พุ่งไปไกลขนาดไหนแล้ว ราคาขยับขึ้นมาสูงไหม ประมาณนั้นแหละครับท่าน แล้วก็อีกอย่างคือเป็นปีพศอะไรและจำนวนการผลิตจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับท่าน เท่าที่ดูนะครับเหรียญนี้คงจะผลิตอยู่ เยอะพอสมควรครับท่าน แต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านเหรียญแน่นอนครับ เท่าที่ผมดูครับ เพราะว่าผมอ่านเจอแล้วครับ ไม่ใช่ไม่อ่านไม่เจอ ผมเห็นแล้วครับ คู่มือผมมีเรียบร้อยไม่ต้องกลัวครับ ผมจะบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสักพักนี่แหละครับ เดี๋ยวผมพี่กลับไปดูก่อนนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญกับเป็นเหรียญแบบเก้าเหรียญนะครับท่าน เป็นคิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย สวยงามอาการนะครับ สวยงามอาการนะครับเนี่ย ลักษณะแบบเก้าเหลี่ยมนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิฟูลภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านล่ะครับ ดูสิครับสวยแจ๋วขนาดไหน โอเคมากนะครับ แบบนี้คมชัดแจ๋วมากครับ มาดูขอบเฟืองครับ ขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้าง โอเคครับขอบเฟืองครับ แต่ก็มีรอยสึกหรออยู่ไม่เบานะครับเนี่ย แต่ดูไปดูมาก็คมชัดแจ๋วครับ สวยงามครับ คมชัดมากเลยครับนี่แบบนี้ครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย นิกเกิลอยู่ฝั่งหนึ่งทองแดงอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับ งามสวยไม่สวยก็ดูแล้วแต่ท่านจะดูเองแล้วกันครับ แต่สำหรับผมแล้วแบบนี้ ไม่เก็บแบบนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเก็บแบบไหนครับ ต้องสมบูรณ์แบบนี้นะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย ด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับท่าน สองห้าสี่สองนะครับ เหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ส่วนด้านล่างสุดคือห้าบาทไทย แล้วก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ เรามาดูครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูกระเบื้องครับ โอ้โห เหรียญนี้ชัดเจ๋วมากครับ กระเบื้องชัดเจ๋วมากครับ สวยงามมากนะครับ แบบนี้ ท่านไม่เก็บแบบนี้ ผมขอถามหน่อยว่าท่านจะไปเก็บแบบไหนครับท่าน ผมเห็นทุกสัดส่วนเลยครับ ไม่ว่าเลขห้าไทยแล้วก็เลขห้าอาราบิกเนี่ย คมมากครับ คมชัดเจ๋วมากเลยครับท่าน เรามาดู สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับท่าน ไม่เยอะนะครับ ห้าสิบล้านเศษๆเองนะครับ ข้อมูลเก่าในระดับยู เอ็น ซี ที่เขาให้เหรอครับท่านตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่าน หนึ่งร้อยต่อหนึ่งเหรียญนะครับข้อมูลเก่านะครับแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาถึง ห้าสิบบาทครับอีกห้าสิบบาทครับขยับมาสูงนะครับเพราะว่าผลิตแค่ห้าสิบ ห้าสิบล้านเศษแค่นั้นเองคงไม่เท่าไหร่แล้วครับ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ ห้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านเขาให้หนึ่งร้อยบาทนะครับ สองห้าสี่สองนะครับ เขาให้หนึ่งร้อยบาทขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทเป็นร้อยห้าสิบบาทนะครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยส่วนผ่านการใช้เลยครับเหมาะๆครับไม่ต้องอะไรมากมายครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบบาทถึงหกสิบบาทเช่นกันนะครับท่าน ราคาไม่ทิ้งกันหรอกครับอยู่ประมาณนี้แหละ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบประมาณนี้นะครับท่าน สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้เหรียญแบบเหรียญนี้เราเห็นชัดเจนเลยครับว่าสี่สิบบาทได้ชัวร์เลยนะครับไม่ต้องพลาดแล้วครับ